โดนพี่เบนเล่นแล้ว
แกล้งผมชัดๆ วันนี้ตื่นเต้นมาก ๆ เพราะว่าเราจะมาลองดูเครื่องใหม่ล่าสุดของ DDC Clinic นะครับผมมีชื่อว่า Sylfirm X Plus นั่นเองนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเครื่องนี้นะครับผมเป็นเครื่องใหม่ล่าสุด แล้วก็เป็นนวัตกรรมที่เจ๋งมาก ๆ เลย คือเครื่องหนึ่งนะครับผมคือหัวฉีดนี่ครับเขาสามารถเปลี่ยนได้หลายโหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นยิงฝ้ากระนะครับผมหรือว่าผิวที่แบบมีรอยสิวรูขุมขนที่แบบกว้างอะไรเงี้ยเขาสามารถทำได้และที่สำคัญ สามารถยกกระชับใบหน้าด้วย แล้วก็หน้าขาวกระจ่างใส แล้วก็มันจะไม่มีกระไม่มีแบบพวกเขาเรียกว่าพวกสะเก็ดต่างๆ ไม่มีนะครับ พอยิงเสร็จปุ๊บ สามารถใช้ใบหน้าทันทีเลยนะครับผม
ก็ตรงใบหน้าของคุณเวฟนะครับจะเห็นว่าจะเริ่มมีความหย่อนคล้อยของบริเวณชั้นไขมันที่ตกลงมาตรงบริเวณนี้นะครับ
ครับผม ครับ
ซึ่งตรงบริเวณนี้เราจะสามารถใช้เครื่อง Sylfirm ในการยิงเพื่อช่วยยกกระชับตรงบริเวณนี้
อ่า
ให้เห็นกรอบหน้าได้ชัดเจนมากขึ้น
อือฮึตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วครับผม
อ่า ครับ
หรือถ้าเราขยับขึ้นมาตรงบริเวณหน้าแก้มนะครับจะเห็นว่ามีพวกหลุมสิวเล็กๆ
อือฮึ
เป็นพวกหลุมสิวเก่าๆนะครับ
ครับ
ตรงส่วนนี้เองก็สามารถใช้เครื่อง Sylfirm แก้ได้
อ๋อ ดีเลยครับ อ่า
รวมถึงใครนะครับ ถ้ามีปัญหาฝ้าจางๆช่วงหน้าแก้ม
อือฮึ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อาจจะต้องเจอแดดบ่อยๆ หรือว่าคนไทยเราที่อาอาจจะหลีกเลี่ยงแดดได้ค่อนข้างยากเนี่ย
ครับ ครับ
เราจะสามารถใช้อีกโหมดหนึ่งของเครื่อง Sylfirm นะครับ
อ่า
สามารถที่จะช่วยลดเลือนรอยฝ้าจางๆ บริเวณหน้าแก้มได้ด้วย
อ่า
หลักๆวันนี้เราจะจัดการกันในเรื่องของความหย่อนคล้อยช่วงบริเวณกรอบหน้า
อืม
ร่วมกับในเรื่องของหลุมสิวหน้าแก้ม
อ่า
รวมถึงใครนะครับ ถ้าเกิดว่าเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีความหย่อนคล้อยลงมาจนถึงบริเวณคอหรือบริเวณเหนียง
ครับ
เครื่อง Sylfirm เนี่ยก็สามารถทำลงมาจนถึงบริเวณนี้ได้เหมือนกันเพราะว่า
อ่า
เขาจะเข้าไปช่วยกระตุ้นในเรื่องของการสร้างคอลลาเจนด้านล่างทำให้ผิวตรงบริเวณนี้มีความยืดหยุ่นที่ดีขึ้นเกิดริ้วรอยในอนาคตได้ยากขึ้นครับ
อืม ครับ ครับ ดีเลยครับคุณหมอฝากด้วยครับผม
ครับ ได้เลยครับ ยินดีครับคุณเวฟครับ
ครับ ครับ ตอนนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เห็นใบหน้าก็จะมีแบบแดงๆนิดนึงนะครับ ที่จริงหลักๆเลยนะครับผมระหว่างทำนะไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดเลย ก็จะมีเข็มเล็กๆ คอยแบบจิ้มเข้าไป คือตอนแรกอะครับกลัว คือรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีอะไรนิดนึง แต่ที่จริงนะครับผม คือทำไปทำมาไม่ได้รู้สึกเจ็บขนาดนั้นนะครับ ก็ได้ทำทั้งคอทั้งหน้าด้วยนะครับ แล้วคุณหมอบอกว่ารอยแดงแบบนี้นะครับ ก็จะหายภายในประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้นก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเครื่องใหม่ล่าสุดของ DDC Clinic นะครับ น่ามาลองมากเลย แนะนำเลยนะครับ